คำนำ หนังสือเรื่องเมื่อใกล้จะสิ้นแสงตะวันนี้ พวกเรา5คนพี่น้องได้ยินชื่อจนคุ้นหูมาตั้งแต่ยังเด็กๆ เพราะคุณพ่อพูดถึงเสมอว่าจะเขียนอัตชีวประวัติ และตั้งชื่อหนังสือไว้ล่วงหน้าว่าเมื่อใกล้จะสิ้นแสงตะวัน ส่วนจะเริ่มเขียนจริงจังเมื่อใดนั้นไม่แน่ชัด แต่มีหลักฐานเป็นสมุดบันทึกปกแข็งสีกรมท่า2เล่ม ที่คุณพ่อสั่งทำอย่างประณีตจากร้านนิติบรรณศาสตร์ ท่าพระจันทร์ ที่หน้าปกมีตัวหนังสือเดินทองเขียนว่าเมื่อใกล้จะสิ้นแสงตะวัน ภายในเล่มมีบันทึกที่คุณพ่อจดข้อความสำคัญต่างๆไว้มากมาย ทั้งภาษาไทยและอังกฤษ รวมถึงเอกสารจดหมายจากบุคคลต่างๆ และบทความจากหนังสือพิมพ์ที่คุณพ่อตัดเก็บไว้อีกจำนวนหนึ่ง ส่วนข้อความที่เก่าที่สุดที่พบในสมุดบันทึกนั้น เป็นลายมือคุณพ่อที่เขียนไว้เมื่อวันที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2513 เนื้อหาที่คุณพ่อเขียนบันทึกไว้ในสมุดดังกล่าว มีมากมายหลากหลายเรื่อง ทั้งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ชีวิตส่วนตัว คุณแม่และลูกๆทั้ง5คน หน้าที่การงาน หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา จริยธรรม และความถูกต้อง ประสบการณ์เมื่อดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ค่านิยมในสังคมไทย คำพยากรณ์ และเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่ท่านประสบมา เพื่อเป็นข้อมูลดิบสำหรับเขียนอัตชีวประวัติในเวลาต่อมา ซึ่งคุณพ่อได้เขียนและปรับปรุงแก้ไขหนังสือเล่มนี้อยู่หลายรอบ จนถึงรอบสุดท้ายเมื่อเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2560 ส่วนเจตนารมณ์ในการเขียนนั้น ท่านได้เล่าอย่างละเอียดไว้แล้วในคำปรารภซึ่งท่านทั้งหลายจะได้อ่านในลำดับต่อไป หนังสือเรื่องเมื่อใกล้จะสิ้นแสงตะวันนี้ คุณพ่อตั้งใจว่าจะให้เป็นหนังสือที่ระลึกเนื่องในงานพระราชทานเพลิงศพของท่าน และได้กำชับกับนิติกรบุตรคนที่4ไว้เมื่อกว่า10 ปีก่อนที่ท่านจะจากไปว่าเราจะต้องเป็นคนทำหนังสืองานศพให้พ่อ และเรื่องทำหนังสือเรารู้ใจพ่อดีที่สุด นั่นหมายถึงว่าคุณพ่อซึ่งเป็นคนที่พิถีพิถันและมีความประณีตบรรจงอย่างยิ่ง ได้แสดงความคาดหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือที่สมบูรณ์ตามมาตรฐานของท่านทุกประการ เพราะจะเป็นหนังสือเพียงเล่มเดียวที่ท่านแต่งไว้ แต่ไม่มีโอกาสได้เห็นเมื่อเป็นรูปเล่มแล้ว และเมื่อเวลานั้นมาถึงนิติกรด้วยความร่วมมือของพี่น้องทุกๆคน ก็ได้ช่วยกันจัดทำหนังสือเล่มนี้จนสำเร็จตามความประสงค์ของคุณพ่อที่ฝากฝังไว้ ต้นฉบับของหนังสือเรื่องเมื่อใกล้จะสิ้นแสงตะวันที่คุณพ่อเรียบเรียงไว้ มีเพียงเนื้อความไม่มีรูปภาพ พวกเราจึงเห็นตรงกันว่าน่าจะเลือกรูปประกอบที่สอดคล้องกับเนื้อความเท่าที่จะหาได้ เพื่อให้หนังสือน่าอ่านยิ่งขึ้น รวมถึงการนำภาพคุณพ่อในช่วงเวลาต่างๆ ตั้งแต่ปฐมวัยจวบจนปัจฉิมวัย มาลงไว้เพื่อเพิ่มสีสันให้หนังสือเล่มนี้ด้วย ทั้งนี้คำบรรยายภาพเป็นการบรรยายโดยลูกๆของคุณพ่อ ดังนั้นคำบรรยายภาพที่กล่าวถึงบุคคลต่างๆ จึงกล่าวโดยสถานะของเรา อันหนึ่ง เราตั้งใจว่าจะคงเนื้อความที่คุณพ่อเขียนไว้ทุกประการ ดังนั้นพระนามของพระบรมวงศานุวงศ์หรือนามบุคคลต่างๆ ที่คุณพ่อกล่าวถึงในช่วงเวลาที่คุณพ่อเขียนก็จะคงไว้ตามเดิม แต่ในส่วนคำบรรยายภาพได้ปรับพระนามหรือนามให้เป็นปัจจุบันแล้ว บัดนี้ตะวันของพวกเราลับฟ้าไปแล้ว แต่เรายังคงรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและเจิดจ้าของแสงตะวันที่รังสรรค์ชีวิตและฉายส่องนำทางพวกเรามาอย่างดีงามจนถึงวันนี้ พวกเราครอบครัวไกรวิเชียรหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์แด่ท่าน สมดังเจตนารมณ์ของคุณพ่อทุกประการ หากคุณพ่อจะสามารถรับรู้ได้ด้วยจิตสัมผัสใดก็ตาม ก็หวังว่าคุณพ่อจะเป็นสุขใจกับผลงานประพันธ์ชิ้นสุดท้ายที่ท่านฝากไว้นี้ สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้ร่วมแสดงความอาลัยและให้ความกรุณาช่วยเหลือในด้านต่างๆ จนงานสุดท้ายแห่งชีวิตของคุณพ่อเสร็จสมบูรณ์อย่างงดงาม ครอบครัวไกรวิเชียร อัตชีวประวัติ คำปรารภ อัตชีวประวัตินั้นสำคัญไฉน หลินยู่ถัง นักเขียนนามอุโคชาวจีน กล่าวว่า คนจีนโบราณสั่งสมสมบัติวัฒนธรรมไว้ให้คนรุ่นลูกหลาน3ประการ ประการแรก การดำรงชีวิตอย่างมีคุณธรรมอันสูงส่ง ประการที่2กิจการงานที่ได้ทำไป และประการที่3การให้คำแนะนำหรือข้อคิดจากประสบการณ์ในชีวิตของท่านที่ฝากไว้ให้อนุชนได้ใคร่ครวญต่อไป สมบัติวัฒนธรรมทั้ง3ประการนี้จัดลำดับความสำคัญได้ดังที่กล่าวมานี้ ผมมีแนวคิดอยากเขียนอัตชีวประวัติ และเล่าเรื่องราวแต่เก่าก่อน รวมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับรัฐบาลชุดของผม เพื่อสะท้อนถึงปรัชญาทางการเมืองของรัฐบาล และวัฒนธรรมทางการเมืองในยุคนั้น โดยบันทึกเรื่องราวเป็นจดหมายเหตุแห่งชีวิต เพื่อให้บุคคลทั่วไปในปัจจุบัน และอนุชนรุ่นหน้าได้รับทราบความจริง และความตื้นลึกหนาบางในเรื่องต่างๆ ที่ถูกบิดเบือน ตลอดจนปัญหาและอุปสรรค และสิ่งที่รัฐบาลทำ เพราะแม้จะมีผู้อื่นบันทึกหรือกล่าวถึงเหตุการณ์ทางการเมืองอยู่ทุกยุคทุกสมัย ก็เป็นเพียงการบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยการมองปัญหาการเมืองจากทัศนะของบุคคลภายนอกเท่านั้น มิติที่สำคัญอีกมิติหนึ่งที่ควรได้รับการพิจารณาจากสาธารณชนคู่เคียงกันไป คือผู้ที่รับผิดชอบในการบริหารราชการแผ่นดินขณะนั้นเองคิดอย่างไร เหตุใดจึงวางนโยบายหรือตัดสินใจทำอย่างนั้น และผลที่ปรากฏบางเรื่องสมความคาดหมาย บางเรื่องล้มเหลวนั้นมีความเป็นมาอย่างไร ผมอยากจะเขียนหนังสือออกมาในลักษณะของการเปิดหน้าต่างทางความคิด ว่าผมมีความคิดและทัศนคติอย่างไร ต่อเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต และผลเป็นอย่างไร ที่สำคัญผู้อ่านจะได้เห็นวิสัยทัศน์ของคาเรน คู่ชีวิตของผมควบคู่ไปด้วย เพราะชีวิตการทำงานและการครองตนของผม มีคาเรนอยู่เคียงข้าง เป็นกำลังใจ และเป็นเพื่อนคู่คิด เป็นที่หยั่งเสียง a sounding board สำหรับแนวคิดใหม่ๆของผม ให้แนวคิดในทางสร้างสรรค์ บุกเบิก แลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ และข้อเตือนใจอีกมากจากคาเรน ในเรื่องที่ผมไม่ได้นึกเฉลียวใจ แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะเห็นพ้องต้องกันทุกเรื่อง เราต่างก็มีความคิดเป็นอิสระแก่กัน และเราต่างก็ให้ความเคารพในความเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งเสมอ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ คาเรนไม่เคยก้าวก่ายหรือแทรกแซงในงานวิชาชีพของผมเลย จะออกความเห็นในเรื่องใดก็มักจะเป็นเพราะผมขอคำปรึกษา คาเรนย้ำอยู่เสมอว่า เธอเองไม่ใช่ผู้พิพากษาหรือหัวหน้ารัฐบาล หากแต่เป็นเพียงผู้ให้ข้อคิดเห็นในชั้นต้นเท่านั้น ส่วนการตัดสินใจจะเป็นประการใด เป็นเรื่องที่ผมต้องนำไปกลั่นกรองอีกชั้นหนึ่งด้วยตนเอง และควรกล่าวไว้ในที่นี้ด้วยว่า ตลอดชีวิตสมรสของเราในส่วนที่เกี่ยวกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมวิชาชีพ เพื่อนฝูง ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา และศิษย์ทั้งหลายของผม คาเรนได้ให้ความคารวะ ความมีอัธยาศัย หรือความเป็นกันเองตามความเหมาะสม และไม่เคยก้าวก่ายเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ หรือเพื่อให้คุณให้โทษต่อผู้ใดเลย เราทั้งสองต่างแยกเรื่องส่วนตัวออกจากงาน ในราวปี 2523 ผมได้เล่าเรื่องนี้ให้คาเรนฟัง คาเรนเห็นด้วยว่าน่าจะเขียน เพราะมีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินในรัฐบาลชุดของผมหลายประการที่ไม่มีผู้ใดทราบและถูกบิดเบือนเป็นอื่น ซึ่งผมเองไม่เคยตอบโต้กล่าวแก้หรือปฏิเสธข้อหาเหล่านั้น ว่าผิดพลาดคลาดเคลื่อนหรือไม่เป็นธรรมแก่เราประการใด ผมควรถือโอกาสนี้แถลงให้เป็นที่แจ้งประจักษ์ไว้ว่าความจริงเป็นอย่างไร และในการเขียนจดหมายเหตุนั้นคาเรนเห็นว่าไม่ใช่เพียงแค่เรียบเรียงให้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงเท่านั้น แต่ต้องเขียนอย่างเป็นกลางด้วย ผู้เขียนต้องเขียนโดยมีเหตุผลสนับสนุนที่หนักแน่นและละวางอคติทั้งปวงให้ได้เหมือนอย่างผู้พิพากษาที่ดี เมื่อผมปรารภต่อไปว่าอยากใช้ชื่อหนังสือว่าเมื่อใกล้จะสิ้นแสงตะวัน คาเรนได้ฟังก็หัวเราะและทักท้วงผมว่าอะไรกันนี่ยังไม่ทันจะบ่ายเลยจะรีบร้อนไปไหน ขอให้ผมรอต่อไปก่อน โดยให้เหตุผลว่าในภายหน้าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นอีกมากมายที่จะเป็นวัตถุดิบอย่างดีในการเขียนหนังสือของผม หากผมรีบร้อนเขียนไปตอนนี้เรื่องก็อาจจะจืดชืดไม่น่าสนใจเพราะเป็นเพียงแต่ความนึกคิดของผมที่ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เป็นรูปธรรมมายืนยันหรือสนับสนุนข้อคิดของผม การจะเขียนให้ถึงใจผู้อ่านนั้นต้องเป็นการบอกเล่าเรื่องราวความจริงจากประสบการณ์ตรง อันจะช่วยเพิ่มอรรถรสในการอ่านขึ้นอีกมาก และเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องของผมเองผมจึงควรรออีกสักระยะหนึ่งเพราะกาลเวลาที่ผ่านไปนานขึ้นจะทำให้ผมมองสถานการณ์ต่างๆในระหว่างที่รับผิดชอบบริหารราชการแผ่นดินโดยปราศจากอคติได้ดีขึ้น ทั้งจะได้มีโอกาสรวบรวมข้อกล่าวหาหรือเรื่องเข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากที่เป็นจริงได้ครบถ้วน ที่สำคัญแนวความคิดที่ผมใคร่ครวญเรื่องต่างๆอาจจะเปลี่ยนแปลงได้อีกหลายครั้งหลายหนในอนาคต หากรีบร้อนเขียนแสดงความคิดเห็นออกไปแล้ววันหน้ามาเปลี่ยนใจ การเปลี่ยนคำพูดภายหลังย่อมฟังแล้วมีน้ำหนักน้อย โอกาสที่ผมจะได้แถลงว่าความจริงเป็นเช่นไรนั้นต้องเป็นการแถลงครั้งเดียวให้เป็นที่ยุติปราศจากข้อสงสัยทั้งมวล และเหนือสิ่งอื่นใดเป็นการเติมเต็มประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ขาดตอนไปด้วยในตัว ในเวลานั้นผมเห็นจริงดังคาเรนว่าประกอบกับมีงานราชการหลายด้านที่ต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องทำให้ไม่ได้คิดถึงภารกิจนี้มากนักและยังไม่ได้ลงมือเขียน แต่ก็ทยอยเก็บสะสมข้อมูลเรื่อยมา จวบจนวาระที่คาเรนจากไปเมื่อปลายปี 2538 ผมจึงเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วที่จะเรียบเรียงจดหมายเหตุดังกล่าว และตั้งใจจะใช้หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสืออนุสรณ์แด่คาเรนด้วย คนในวัย 90 ปีอย่างผม แม้จะรู้สึกว่าตนเองยังแข็งแรง มีกำลังวังชาและยังทำงานไหว ทั้งบ่อยครั้งก็รู้สึกสดชื่นแจ่มใส แต่ผมก็ยอมรับสัจธรรมว่าชีวิตผมเดินทางมาไกลมากแล้ว หากเปรียบเทียบชีวิตเหมือนดวงตะวัน ชีวิตของผมก็คงเป็นดวงตะวันที่ฉายแสงมาตลอดทั้งวัน จนเย็นย่ำใกล้จะลับขอบฟ้า ช่วงชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านเรื่องราวหลากหลาย บางเรื่องสุขสมหวัง บางเรื่องยังคงเป็นเพียงภาพฝันที่ปรารถนาจะได้ยลยิน และมีอีกหลายเรื่องที่ผมยังห่วงกังวลไม่อาจปล่อยวางได้ ผมเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงมาหลายต่อหลายครั้ง จากนักเรียนก้าวเข้าสู่นักกฎหมาย จากผู้พิพากษามาเป็นนักการเมืองจำเป็น จนกระทั่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นองคมนตรี มีช่วงเวลาบางช่วงบางตอนของชีวิตที่ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ เช่น การเป็นทหารเกณฑ์ และการได้ออกรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับการต่อต้านคอมมิวนิสต์ ผมได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของผม และผมเห็นว่าการเขียนในแนวทางที่ใคร่ครวญดังกล่าวข้างต้น น่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่าน ที่ปรึกษาของผมทุกระดับต่างเห็นพ้องต้องกันว่า หนังสือตามแนวที่ผมกล่าว สมควรที่จะบันทึกไว้ให้เป็นที่ปรากฏ เพราะเป็นเรื่องที่น่าสนใจและจะเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมด้วย นอกจากจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินแล้ว ผมก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะได้เขียนอัตชีวประวัติในแง่มุมอื่นๆ และรวบรวมเรื่องเบาสมองที่เคยเขียนมารวมไว้ด้วยกันณที่นี้ มาบัดนี้หนังสือเล่มที่ผมกล่าวถึงได้อยู่ในมือของท่านแล้ว นับเป็นหนังสือเล่มที่ผมใช้เวลาสะสมข้อมูลและเรียบเรียงนานที่สุดในชีวิต คือใช้เวลากว่า 30 ปี กว่าจะสำเร็จเป็นหนังสือที่สมบูรณ์ได้ ต้องอาศัยการสนับสนุนจากผู้ใกล้ชิดหลายฝ่ายด้วยกัน หากหนังสือเล่มนี้มีข้อผิดพลาด ขาดตกบกพร่องในทางหนึ่งทางใด ผมขอน้อมรับไว้เป็นความรับผิดชอบของผมแต่ผู้เดียว ธานินทร์ ไกรวิเชียร พฤษภาคม 2560 คำขอบคุณจากใจผู้เขียน ผมใคร่ขอถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เกี่ยว อุปเสโน เจ้าอาวาสวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร พ.ศ. 2514 ถึง 2556 ที่ได้เมตตาตรวจต้นฉบับหนังสืออนุสรณ์เล่มนี้ในเรื่องความเข้าใจในพระพุทธศาสนาของผมว่าถูกต้องหรือไม่ และกราบขอบพระคุณท่านผู้หญิงสมโรจน์สวัสดิกุลณอยุธยา ที่ได้กรุณาสละเวลาอันมีค่าของท่าน ตรวจเรื่องการใช้ถ้อยคำและลีลาของภาษาไทยให้ผมอย่างประณีตและถี่ถ้วนในหลายบท ในโอกาสเดียวกันนี้ ผมขอขอบพระคุณเพื่อนๆ และบรรดาศิษย์ทั้งปวง ที่ได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการเรียบเรียงเรื่องนี้ โดยเฉพาะอาจารย์อัมพรจันทรวิจิตรอดีตรองนายกรัฐมนตรี อาจารย์เสริมศักดิ์เทพาคำอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรี อาจารย์ดุสิตสิริวัลอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ศาสตราจารย์ประมุขสวัสดิมงคล อดีตผู้พิพากษาศาลฎีกา และอดีตเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้โทษ คุณกนกอินทรัมพันธ์ อดีตผู้พิพากษาศาลฎีกา คุณดุษฎีหลีละเมียน ผู้พิพากษาอาวุโสในศาลอุทธรณ์ และคุณสุชาดาพรพิพัฒน์ไพศาล ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลจังหวัดตลิ่งชัน ที่ได้เอื้อเฟื้อตรวจต้นฉบับเรื่องนี้บางส่วน และตรวจพิสูจน์อักษรให้บางส่วน ขอขอบพระคุณคุณวาสนาคุ้มสะดวก คุณทิพวรรณศรีรัง คุณอภิชนจันทรเสน คุณวโรดมสิริมณีธรรม คุณยาดาวรรณไพโรธ คุณอชิรยา จันทภูล และคุณพัสลิน รีพรม ที่ช่วยจัดพิมพ์และตรวจพิสูจน์อักษรต้นฉบับบางส่วนของเรื่องนี้ให้ ขอขอบพระคุณคุณเกตวดี กีรติเรืองรอง และคุณกันมูลสาร ที่ช่วยตรวจสอบความถูกต้องของถ้อยคำและเนื้อหา รวมถึงตรวจพิสูจน์อักษรในรอบสุดท้ายด้วย ขอขอบคุณลูกๆทุกคนที่ได้ทำหน้าที่เป็นบรรณาธิการ และให้แรงใจในการเขียนหนังสือเล่มนี้มาโดยตลอด ธานินทร์ ไกรวิเชียร พฤษภาคม 2560